สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุคนเสมา ชี้แจงคลิปมื้อเช้านี้สาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากไปถ่าย คลิปหัวหน้าอยู่ฮ้านพระ มื้อเช้านี้ แล้วบัดนี้อัน อัน เลยว่ามันมีคนบ่เข้าใจแหมดูคลิปแล้วไม่เข้าใจจังซี้นะห่าลางคนก็ ไม่รู้จักก็ว่าสร้างคอนเทนต์มันบ่ได้สร้างคอนเทนต์เด้คือมื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้แจ๊คกี้ไปอันถ่ายคลิปก็ถ่ายปกติตอนเช้าทุกเช้า เวลาถ่ายคลิปมันบ่ล่ะก็สิไปถ่ายไปมันไปพ้อแม่แตนอยู่หัน ไปพ้อพ่อนั่นแม่แตนอยู่หันนั่งอยู่หัน เออบัดนี้อันหัวหน้านั่นเลาก็เว้ากับคนขับรถเว้ากับน้องนัดแต่ว่าเว้าเสียงดังนั่นแหมเข้าใจบ่เว้าเสียงดังแจ๊คกี้เลยว่าอุ๊ยคันหัวหน้าเสียงดังจังซี่ข้อยบ่กล้าอยู่ใกล้เด้อคือบ่กล้าอยู่ใกล้เพราะว่าข้อยย้านยามเลาสูนเออคันเลา คือเลากำลังเว้ากับคนขับรถหรือว่าเว้ากับ อ่าลูกน้องลูกหยังจังซี่ซึ่งคล้ายๆแบบว่านั่นนู่นนี่บัดนี้ก็เลยคิดพ้ออัน วลีเด็ดอันที่มื้อไลฟ์สดสตอรี่นั่นที่แจ๊คกี้ไปซ้อมแม่ยายแตนกับแม่ยายแตนนั่นว่าลูกเจ้าผิดกัน ลูกเจ้าผิดกันห่าลางคนก็เอาไปเชื่อมโยงว่าบอสกับซ้อผิดกันจังซี่โอ้ยมึงเจ้าก็ได้เนาะ เบิ่งแล้วก็คิดดีนะ <laughs> เออ ที่ข้อยว่า ลูกเจ้าผิดกันมันมีในสตอรี่ อี พี สี่ เอ บี Story ที่แจ๊คกี้ไปซ้อมแม่ยายแตนกับแม่ยายแตนว่าลูกเจ้าผิดกัน ลูกเจ้าผิดกันบัดนี้ท้ายไปฮอดแม่ยายแตนก็เลยคิดพ้อว่าลูกเจ้าผิดกัน <coughs> เขาเจ้าบ่ได้มีอิหยังจ้าเขาเจ้าบ่ได้ผิดกันเนาะตามนั้นเนาะเข้าใจตามนี้เด้อจ้าเด้อ เออพี่น้องก็ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวแจ๊คกี้คือเก่านั่นล่ะ อืม ผู้บางคนเขาก็รู้ไงบางคนเขารู้อยู่ว่ามัน มันอิหยังอะไรยังไงจังซี้นะเขาเจ้าก็รู้บางคนเขาเจ้าก็บ่รู้ก็ว่าผิดกันก็มาคอมเมนต์ต่างๆนานาโอ๊ย ปวดหัวปวดหัว